มันคือเมนูอะไรกัน ชื่อแปลกมาก หลายคนอาจจะไม่คุ้นหู แต่นี่คือเมนูเด็ดที่ผมอยากแนะนำมากๆ นั่นก็คือปลาลิ้นหมาทอดขมิ้น หรือศัพท์ทางการเรียกว่าปลาตาเดียวทอดขมิ้น จะทานคู่กับน้ำพริกน้ำปูเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บจี๊ด
โอ้ร้อนหน่อยยังยังยัง ใส่ลงไปโอ้ร้อน จากนั้นนะครับรอให้น้ำมัน ร้อนนะครับทุกคนครับ ปลาลิ้นหมาเมื่อกี้ที่ได้นะครับเอาไปคลุกกับเกลือแล้วขมิ้นนะครับพร้อมเลยนะ
ที่เห็นในกระมังก็คือสีของขมิ้นนะครับที่ทาลงบนตัวปลาและเกลือมหาสมุทรที่คงความเค็มไม่เยอะมากเราจะคนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันอย่างทั่วถึงแทรกซึมลงไปจากนั้นก็ทอดในกระทะเตาถ่านพยายามเติมถ่านไฟเรื่อยๆนะครับเราจะทอดทีเดียวเพื่อให้รสชาติและความร้อนของน้ำมันเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันทอดจนกรอบสามารถทานได้ทั้งตัว
เอาทุกคนครับต่อไปนะครับเราจะทำน้ำพริกน้ำปูนะครับพริกน้ำปูนะครับ ส่วนผสมก็มีหอมแดง นะครับพริกซอยกระเทียมนะครับ แล้วก็
ในระหว่างที่รอปลาทอดในสุกเนี่ยเราจะมาทำน้ำพริกน้ำปูกันนะครับวัตถุดิบก็หาง่ายมากอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับเมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่น้ำปูฝาเขียวตราปูสี่ตัวใส่ให้พอวัตถุดิบจมนะครับจากนั้นก็ปรุงรสตามใจปรารถนาได้เลยหรือถ้าอยากจะลองสูตรที่ผมทานประจำเนี่ยทำตามผมได้เลยนะครับ
นั้นนะครับก็ปรุงรส ไม่ไม่ไม่ได้สิ ดังเถอะ ชนได้ไหม ปรุงรสด้วยแล้วก็ปรุงรสด้วยนะ
ผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับสำหรับสูตรนี้แล้วก็คนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน
ให้น้ำตาลละลายนะ แล้วก็ทีเด็ดนะครับเพิ่มความจี๊ดจ๊าด
ต้นคลิปผมกระซิบไปว่าบอกเลยว่าแซ่บจี๊ดเนี่ยใช่ครับนั่นก็คือมะนาวจากต้นสวนหลังบ้านนี่เองเปรี้ยวจี๊ดจัดจ้านมากเลยครับเพิ่มความแซ่บตบท้ายเบาๆ
หรือว่าใครไม่อยากใส่มะนาวนะครับให้แนะนำแนะนำให้ใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้นะครับ ชิมก่อนชิมนะ แลมแลมแลม มาแล้ว คนข้าวสวย ตะหลิวตะหลิวทั้งนั้นเลย ทุกคน โอ้ย ทุกคน โอ้ย อืม สุดๆ เอาใหม่เอาใหม่
ถึงเวลาชิมน้ำพริกน้ำปูที่ลงมือบรรเลงเอง สูตรเด็ดจากบังเทศ รสชาติสัมผัสแรกโคตรแหลมเลยครับ ลงตัวสุดๆ นัวสุดๆ แทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่ม และที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสเลย เตรียมจัดจานข้าวสวยร้อนๆเอ่ย น้ำพริกน้ำปูเอ่ย และปลาที่กำลังจะสุก กรอบมากครับทุกคน ดูดูดู
นี่ทุกคน ตักมาแล้ว นี่เอาไปใกล้กล้องหน่อย นี่อย่าทุอย่าทุอย่าทุ โอ้ย ดูดูเสียงความกรอบ ดูเสียงดูเสียง อ่าบอกแล้วว่ากรอบนะฮะเสียงดูกรอบมาก อืม บิสมิลลาห์ คนน้ำพริกน้ำปูเมื่อกี้ ราดลงไปเลย ทุกคน ทุกคน ทุกคนบิสมิลลาห์ ผมนัดแล้ววะ
คำแรกที่หมับเข้าให้ครับ สารภาพเลยว่าร้อนมาก แต่ก็ยังทานได้อยู่ครับ จิ้มกับน้ำพริกน้ำปูเนี่ยคือสุดๆแล้วครับ ถ้ามีผักเครื่องเคียงอีกสักหน่อยเนี่ยจบเลย
กรอบยังกระดูก คน บิสมิลลาห์ อืม เนื้อจะมีความมัน ความหวาน บวกกับน้ำพริกน้ำปูเนี่ยนัวเลยครับ กับพริกสักนิด ความซูซ่าครับ
ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยสามารถกดบันทึกไว้เป็นทางเลือก ถ้าหากเย็นนี้คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเนี่ย เมนูนี้อาจเป็นทางออกให้คุณได้ อีกเช่นเคยครับ ถ้าไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆเนี่ยแปลกๆ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดบันทึกไว้เลยนะครับ หรือถ้าใครคิดว่ามีเมนูเด็ดๆแปลกๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่เยอะ